ตอนที่ 13 พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าและพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเรามาเฉลยการบ้านของเมื่อวานกันก่อนนะครับ เฉลยการบ้านนะครับในแบบฝึกหัด 9.10 ในหน้าที่ 74 นะครับ ไปดูครับโจทย์ในข้อที่ 1 หาพื้นที่โดยใช้การนับตารางแล้วเติมคำตอบให้ถูกต้องด้วย ในข้อที่ 1 นะครับ รูปกอไก่จะมีพื้นที่เท่ากับกี่ตารางเซนติเมตรครับ ขั้นตอนในการหานะครับ ขั้นตอนนะครับ ครูก็นับช่องก่อน นับช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มช่องนะครับ ได้ทั้งหมด 12 รูปนะครับ ขั้นตอนถัดไปครูจะหยิบส่วนที่เหลือเนี่ยนำมารวมกันนะครับ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส 1 ช่องนะครับ ได้รูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 และรูปที่ 4 นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยนำมารวมกันนะครับ จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ทั้งหมด 4 ช่องนั่นเองครับ นำมารวมกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มช่องจะได้ทั้งหมด 12 บวก 4 จะได้ทั้งหมด 16 รูปนั่นเองครับ ดังนั้นพื้นที่รูปกอนะครับ จะมีพื้นที่เท่ากับ 16 ตารางเซนติเมตรนั่นเองครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะไปหาพื้นที่ในรูปขอกันนะครับ ขั้นตอนทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยนับช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มช่องก่อนครับ เมื่อเรานับแล้วจะได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มช่องทั้งหมด 12 รูปด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นครับให้เราเนี่ยนำส่วนที่เหลือนะครับ มารวมกันให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส 1 ช่องนะครับ ได้รูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 และรูปที่ 4 ส่วนที่เหลือเนี่ยนำมารวมกันได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมด 4 รูปนะครับนำไปรวมกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มรูปอยู่แล้วทั้ง 12 รูปจะกลายเป็น 16 รูปนั่นเองครับ ดังนั้นพื้นที่รูปขอนะครับจะมีพื้นที่เท่ากับ 16 ตารางเซนติเมตรนั่นเองครับ เฉลยในรูปคอควายนะครับ ให้เราเนี่ยนับช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มช่องก่อนครับ จะได้ทั้งหมด 12 รูปนะครับ ส่วนที่เหลือให้เราเนี่ยนำมารวมกันนะครับ จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมด 3 รูปนั่นเองนะครับ แล้วนำมารวมกับรูปสี่เหลี่ยมที่เต็มช่องจะได้ทั้งหมด 15 รูปนั่นเองครับ ดังนั้นรูปคอควายมีพื้นที่ทั้งหมด 15 ตารางเซนติเมตรนั่นเองครับ ต่อมารูปงองูครับ นับช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มช่องได้ทั้งหมด 8 รูปนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับครูก็มารวมให้ได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ พยายาม รวมให้พอดีกันก่อนนะครับ จะได้ 1 รูป 2 รูป 3 รูป 4 รูป 5 รูป 6 รูป 7 รูป 8 รูป 9 รูปนะครับ ได้ส่วนที่บวกกันแล้วได้ทั้งหมด 9 รูปพอดี ต่อมาในส่วนด้านบนนะครับ ถ้าเราเอามารวมกันนะครับ ครูประมาณแล้วว่าจะได้ประมาณช่องนิดๆนะครับ ดังนั้นครูก็เลยประมาณเป็น 1 ช่องนะครับ เมื่อเราได้จำนวนรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ทั้งการประกอบและก็รูปเต็มนะครับ ก็นำมารวมกัน8บวก10 ก็เท่ากับ 18 รูปนะครับ 18 รูป ดังนั้น รูปงอมีพื้นที่เท่ากับ 18 ตารางเซนติเมตรนั่นเองครับ ต่อมานะครับ หาพื้นที่ของรูปจอจานนะครับ เราก็นับช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มช่องก่อนนะครับ จะได้ช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มช่องทั้งหมด 28 รูปนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ก็นำมารวมกันให้ได้เป็นช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จะได้เป็น 1 รูป 2 รูป 3 รูป 4 รูป 5 รูป 6 รูปนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยครูก็รวมกันได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมด 6 รูปนำไปรวมกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มช่องทั้ง 28 รูป จะได้เป็นทั้งหมด 34 รูป ดังนั้นพื้นที่ของรูปจอนะครับ จะมีพื้นที่เป็น 34 ตารางเซนติเมตรนั่นเองครับ ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาพื้นที่ของรูปฉอชิงต่อนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือ นับช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มช่องก่อน จะได้ช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มช่องทั้งหมด 8 รูปนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำส่วนที่เหลือเนี่ยประกอบให้ได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจากการประกอบทั้งหมด 1 รูป 2 รูป 3 รูป 4 รูป 5 รูป 6 รูป และส่วนสุดท้ายนะครับ 7 รูปนั่นเอง ประกอบเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้ทั้งหมด 7 รูป มาบวกกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มช่องทั้งหมด 8 รูป ดังนั้นจะได้เป็น 15 รูปนั่นเองครับ รูปฉอชิงมีพื้นที่ทั้งหมด 15 ตารางเซนติเมตรนั่นเองครับ ต่อมานะครับแบบฝึกในหน้าที่ 75 กันบ้างนะครับ หาพื้นที่โดยใช้การนับตาราง และใช้การประมาณด้วยนะครับ รูปแรกนะครับเป็นรูป A นับช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มช่องจะมีด้วยกันทั้งหมด 8 รูป หลังจากก็นำส่วนต่างๆเนี่ยที่เหลือนำมาประกอบให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ จะได้ทั้งหมด 1 รูป 2 รูป 3 รูป 4 รูป 5 รูป 6 รูปครับ ส่วนต่างๆครูนำมาประกอบเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้ทั้งหมด 6 รูปนำมารวมกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มช่อง 8 รูปจะได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมด 14 รูปหรือก็คือพื้นที่ของรูป A มีพื้นที่ประมาณ 14 ตารางเซนติเมตรนั่นเองครับ ต่อมาหาพื้นที่ของรูป B ครับจะได้ช่องของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มรูปทั้งหมด 12 รูปส่วนที่เหลือนะครับเราก็นำมารวมกันให้ได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ในที่นี้จะเป็นส่วนโค้งนะครับครูจะใช้การประมาณ ส่วนสีเขียวนะครับนักเรียนจะเห็นว่า จะใกล้เคียงกับช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเหลือพื้นที่อีกนิดเดียวก็จะเท่ากับ1ช่องใช่ไหมครับครูก็เลยประมาณช่องสีเขียวให้เป็น1ช่องนะครับต่อมาในส่วนสีฟ้านำมารวมกันนะครับครูก็ประมาณให้ได้1ช่องนะครับ ส่วนสีม่วงนะครับครูก็ประมาณให้ได้1ช่อง นะครับ ดังนั้นครูจะได้ช่องสี่เหลี่ยมที่ครูประมาณทั้งหมด เป็น9ช่องนะครับนำมารวมกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มรูปอีก12รูปจะได้เท่ากับ21รูปครับ ดังนั้นรูปของพื้นที่ B นะครับจะมีพื้นที่ประมาณ21ตารางเซนติเมตรนั่นเองครับ ต่อมาครับหาพื้นที่รูป C ครับ นับช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มช่องจะได้ทั้งหมด12รูปในส่วนสีฟ้านะครับครูจะประมาณให้เป็น1ช่องเพราะเหลืออีกนิดเดียวจะเต็มช่องนะครับ ต่อมาในส่วนสีเขียวถ้านำมารวมกันเนี่ยก็จะมีค่าใกล้เคียงกับ1ช่องนะครับครูก็เลยประมาณให้เป็น1ช่อง และส่วนสีม่วงนะครับ ครูก็ประมาณให้เป็น1ช่อง ต่อมาในส่วนสีส้มนะครับเมื่อนำมารวมกันครูก็ประมาณให้เป็น1ช่องนะครับดังนั้นจะได้รูปที่เราประกอบขึ้นทั้งหมด8รูปนำมารวมกับ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มรูปอีก12รูป จะได้เท่ากับ20รูปนั่นเองครับ ดังนั้นพื้นที่ C มีค่าประมาณ เท่ากับ20ตารางเซนติเมตรนั่นเองครับ ต่อมาหาพื้นที่รูป D ครับ นับช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มช่องได้ทั้งหมด14รูป ส่วนที่เหลือนำไปประกอบให้ได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ ในส่วนสีเขียวเมื่อนำมารวมกันจะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส1ช่อง ในส่วนสีส้มก็เหมือนกันครับถ้านำมารวมกันจะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส1ช่อง และส่วนสุดท้ายนะครับส่วนสีม่วงถ้านำมารวมกันจะมีค่าใกล้เคียงกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส1ช่องครูก็เลยประมาณให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส1ช่องซะ ดังนั้นเราก็จะได้รูปที่เราประกอบขึ้นทั้งหมด6รูปนำไปรวมกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มช่องอีก14รูปได้เท่ากับ20รูปนั่นเอง สรุปเลยนะครับว่าพื้นที่ของรูป D นะครับมีพื้นที่ประมาณ20ตารางเซนติเมตรนั่นเองครับ ต่อมารูปสุดท้ายแล้วนะครับเฉลยรูป E ครับ รูป E นะครับ เราก็นับช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มช่องนะครับจะได้ทั้งหมด24รูป หลังจากนั้นเราก็ประมาณส่วนโค้งนะครับโดยการนำพื้นที่ที่เหลือเนี่ยมารวมกันแล้วประมาณให้ใกล้เคียงกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้ได้มากที่สุดนะครับ พื้นที่สีชมพูนะครับถ้าเรานำมารวมกันเนี่ยจะมีค่าประมาณ2ช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับทั้งทางซ้ายและทางขวานะครับ ต่อมาพื้นที่สีส้มนะครับ เมื่อนำมารวมกันนะครับจะมีค่าประมาณ3ช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเมื่อเราได้ค่าประมาณแล้วนำมารวมกับพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เต็มรูปจะได้ทั้งหมด40รูปนั่นเอง สรุปเลยครับว่ารูป E มีพื้นที่ประมาณ40ตารางเซนติเมตรนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการประมาณและการนับช่องตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับในการหาพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนเนื้อหาของเรา ในวันนี้กันเลยครับ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับโดยสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีอยู่ว่า ความกว้างคูณกับความยาวความกว้างก็คือด้านกว้าง ความยาวก็คือด้านยาวของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองครับ ในข้อที่1นะครับ ให้เราไปสังเกตความยาว ของด้านแต่ละด้านก่อน ด้านกว้างจะเป็นด้านที่สั้นนะครับ ด้านยาวจะเป็นด้านที่ยาวที่สุดของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ จากรูป สังเกตแล้วด้านกว้างยาว2วา ด้านยาวยาว4วา แทนลงไปในสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับด้านกว้างคูณกับด้านยาวนะครับ กว้างยาว2ด้านยาวยาว4 2คูณ4เท่ากับ8ตารางวานะครับ พื้นที่นะครับจะได้เท่ากับ การนับช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับจะได้ทั้งหมด8ช่องพอดีเลย นะครับ ต่อมาข้อที่2ครับ หาพื้นที่ของรูปที่2โดย สังเกตดีๆนะครับด้านกว้างของรูปที่2จะมีความยาวเป็น4เซนติเมตร ด้านยาวจะมีความยาวเป็น6เซนติเมตรนะครับ ดังนั้น กว้างคูณยาว กว้างยาว4ด้านยาวยาว6 4คูณ6เท่ากับ24ตารางเซนติเมตรหรือก็คือ24ช่องนั่นเองครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ การใช้สูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ความกว้างคูณความยาวเดี๋ยวต่อมาเราไปดูพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกันบ้างครับ สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้านเพราะด้านแต่ละด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยจะมีความยาวเท่ากันนะครับ จากข้อที่1นะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับด้านทุกด้านมีความยาวเท่ากันก็คือ2วาทั้ง4ด้านก็มีความยาว2วานะครับ ดังนั้น เขียนไปเลยรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ2วา รูปนี้จะมีพื้นที่เท่ากับด้านคูณด้านก็คือ2คูณ2 2คูณ2มีค่าเท่ากับ4ตารางวานะครับ4ตารางวาหรือก็คือ4ช่องนั่นเองถ้าเรานับตารางก็ได้ทั้งหมด4ช่องนะครับ ต่อมาในข้อที่2ครับ ความยาว ด้านแต่ละด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้จะมีความยาวด้านละ5เซนติเมตรนะครับดังนั้นแทนลงไปในสูตรด้านคูณด้านนะครับก็คือ5คูณกับ5 5คูณกับ5ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ25ตารางเซนติเมตรนะครับเพราะหน่วยเป็นเซนติเมตร ถ้าเรานับช่องนะครับก็จะได้ช่องทั้งหมด25ช่องหรือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส25รูปนั่นเองครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการใช้สูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าและสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการบ้านของเรากันนะครับ การบ้านของเรานะครับอยู่ในหนังสือ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม2นะครับเป็นแบบฝึกที่ 9.11 ในหน้าที่ 76 และ 77 นะครับ ให้เราหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทั้งหมดนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปอัพลงไปในอัลบั้มให้ถูกต้องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ